วิบากกรรมคนที่เกิดในวันเสาร์ คนวันเสาร์นั้นน่ะ เป็นคนที่เคยทำ พ่อแม่เสียใจ หลายภพหลายชาติ พ่อแม่ก็เปรียบเหมือนผู้ให้กำเนิดเปรียบเหมือนผู้มีบุญคุณผู้ให้ชีวิตนะเนาะและแน่นอน พ่อแม่ทุกคนมีแต่ความหวังดีนะ ทีนี้เวลาที่เราทำให้เขาเสียใจ มันก็มี วิบากกรรมติดมาที่ทำให้เราเป็นคนที่ ทำอะไรแล้ว มันต้อง สำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างแล้วก็ ขาดโอกาส แล้วเราอ่ะก็จะรู้สึกท้อใจได้ง่าย แต่มือไม่หยุดทำไง โชคดีที่วันเสาร์เป็นคนอดทน แต่ในความอดทนนั้นมันก็ไม่ได้มีความสุขมันหรอกเพราะว่า มันจะต้องทนกับ แรงกดดันแล้วก็เริ่มต้นใหม่อยู่บ่อยๆ ทีนี้สิ่งที่เป็นวิบากกรรมมากที่สุดของเกิดวันเสาร์ที่จะต้องเตือนกันก็คือ ติดวิตกกังวล คือวิตกกังวลเกี่ยวกับ ชีวิตการสร้างตัวสร้างครอบครัว ถ้าพูดง่ายๆตรงๆนะ คนวันเสาร์นะ จะเป็นคนที่มี การจับแง่คิดในด้านลบเยอะพอสมควร อะไรที่คนเกิดวันเสาร์เคยมีประสบการณ์ในด้านลบอะที่ไม่ดีมาก่อนอะ ตั้งแต่เด็กแต่เล็กมาอย่างเงี้ย มีแนวโน้มสูงว่าจะฝังใจจำ แล้วก็เอาความฝังใจจำในด้านลบของตัวเองนั้นน่ะ ไปตัดสินคน หรือสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ว่ามันจะต้องเลวร้ายอย่างนี้แน่ๆเลย ถ้าเรามีความรักอีกต้องล้มเหลวแน่ๆเลย ถ้าเราลงทุนอีกต้องเจ๊งแน่ๆเลยถ้าเราทำอันนี้อีกเราต้องไม่สำเร็จแน่ๆเลยทำนองเนี้ย ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ ไม่อยากที่จะ จนไม่อยากที่จะ ไปลำบากยามแก่เฒ่า ก็พยายามทำแต่เวลาทำไปก็กังวลไปหน้าตาคนวันเสาร์มักจะไม่ค่อย ยิ้มแย้มสักเท่าไหร่เพราะว่า มันมีสิ่งที่มันรู้สึกวิตกกังวลอ่ะติดอยู่กับตัวตลอดเวลา วันเสาร์นี่ เวลาเป็นหนี้ใครเนี่ยเป็นหนี้ยาวเลยนะ ไอ้เรื่องหนี้สินก็เรื่องหนึ่ง มันทำให้เวลาทำอะไรแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ ต้องไปทำอะไรเพื่อเป็นการชดใช้หนี้ให้คนอ่ะตลอดเวลาเลย คนนี้เขามาให้เราทำไอ้นู่นไอ้นี่เรา ก็ทำไปฟรีๆเหมือนกับเราไปติดหนี้อะไรเขาไว้ทำแบบนี้ ทั้งๆที่ไม่มีในภพชาตินี้แต่มันเป็นหนี้ที่ข้ามภพข้ามชาติมาไง หลายต่อหลายครั้งคนวันเสาร์อะ จะรู้สึกว่า เบื่อเบื่อเหนื่อยกับชีวิต ขาดความกระตือรือร้น ขาดชีวิตชีวา แล้วโดย คุณลักษณะของคนที่ เหนื่อยๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยมีชีวิตชีวา มันก็ทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกว่า เขาถอยห่างสุดท้ายคนวันเสาร์อะ ก็จะมาวิตกเรื่องที่ว่าตัวเองหงอยเหงา <coughs> ทำไมไม่มีคู่ที่ จริงใจ ไม่มีคู่ที่ชัดเจน ไม่มีคู่ที่ รู้ใจแล้วก็มาแบ่งเบาภาระสักที ทำไมชีวิตเราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวคนวันเสาร์จะมี ความรู้สึกนี้อยู่บ่อยๆแล้วเวลาเจออะไรที่มันเป็นข่าวร้ายเป็นด้านลบเนี่ยเราต้องระวังตัวเองนะคนวันเสาร์นะ ระวังตัวเองว่าจะไม่หยิบจับมันมา เก็บมาคิด บางทีเป็นเรื่องคนอื่นอะ เป็นเรื่องข่าวสารบ้านเมืองบางทีเป็นเรื่องข่าวนู่นของคนนู้นคนนี้ที่เขาสูญเสียที่เขาเสียหายที่เขาล่มสลายอะไรไป ก็เก็บมาคิดมากลัวว่าเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนั้นบ้างแล้วจะส่งผลกับตัวเรา อย่างง้นอย่างนี้คิดไปไกล สุดท้ายเลยอ่ะถ้าไม่รู้ตัวนะ เราจะกลายเป็นคนอมทุกข์ ต้องระวังตรงนี้ คือที่มาบอกเนี่ยบอกให้เรารู้ตัวแล้วก็แก้ บอกให้รู้ตัวแล้วก็แก้เราจะได้มีความสุขในปัจจุบันเลย ไม่ต้องไป พยายามทนทุกข์หรือหาสาเหตุไม่เจอว่า ทำไมเรารู้สึกไม่มีความสุขเลยอาจารย์ มีเงินก็ไม่ค่อยมีความสุขคนสอนจะเป็นอย่างนี้นะ ดังนั้นนะให้อาจารย์จะมีข้อแนะนำอย่างนี้ ในภพชาตินี้ เราต้องคิดอย่างหนึ่งนะว่า เราตามกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดในภพชาติที่แล้วมาไม่ได้ แต่เราทำตอนนี้ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดได้มีคุณพ่อคุณแม่ มีคนที่ดูแลหรือว่ามีน้ำใจกับเราอ่ะดูแลเขาให้ดีที่สุดตอบแทนเขาให้ดีที่สุด ทำให้เขามีความสุขมากที่สุด เท่าที่เราทำได้ ไม่เดือดร้อนตนเอง แล้วถ้าเกิดว่า มันมีอะไรที่ เราพอจะช่วยเหลือคนได้โดยไม่เดือดร้อนตนเองนะ ก็คิดซะว่า เราสร้างบุญสร้างทานสร้างบารมีเอาไว้เผื่อไปใช้ภพชาติหน้า ถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะเปิดแง่คิดมุมมอง ที่เป็นแง่บวก เอามาสอนใจตนเอง เอามาหยิบจับให้ชีวิตมีความสุขก็ทำไป พยายามเปลี่ยนมุมมองอ่ะ คือชีวิตเราก็อาจจะอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าพอเราเปลี่ยนมุมมองเนี่ยเชื่อไหมว่าความสุขมัน เกิดขึ้นมาทันทีเลยนะ อะไรที่เราเคยมองแต่สิ่งที่มันเป็นแง่คิดที่ผิดพลาดหรือจุดบอด จุดที่ เป็นโศกนาฏกรรมเนี่ยเราลองมองในจุดที่มัน เห็นแล้วรู้สึกว่า มันสดชื่นมันมีความสุขบ้าง โลกเรามันก็มีหลายแง่มุมให้คิดเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนมุมมอง คิดอีกแบบหนึ่งอะ ความสุขเราก็เปลี่ยนแล้วก็เพิ่มมาทันทีเลยนะ อันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ แล้วก็เอาไปปรับไปแก้ด้วยตนเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่จะให้อาจารย์ช่วย อาจารย์เนี่ยจะใช้วิธีอย่างนี้ ให้ใช้ชื่อสกุลวันเกิดของเราเนี่ย เอามาสวดในเทียนที่เรียกว่าเทียนถอนอาถรรพ์กรรมเก่า เทียนถอนอาถรรพ์กรรมเก่านั้นนะอาจารย์จะจุดบอกทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน16ชั้นฟ้าคือ ชั้นฟ้าของเทวดาพรหมอรูปพรหมทั้งหมด ที่เราอ่ะเคยไปขอพรที่เคยไปสาบานเคยไปทำอะไรไว้ที่ท่านเป็นพยานในการที่เราทำถูกทำผิดก็แล้วแต่15ชั้นดินคือทั้งโลกมนุษย์แล้วก็อบายภูมิที่ต่างกันไปที่เขารับรู้หรือบางคนที่ เคย เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราบางคนก็เกิดมาพบชาตินี้แล้วก็มาเอาคืนกันอยู่ บางคนก็ยังไม่ได้เกิดมาอยู่ข้างล่างคนก็อยู่ข้างบนก็แล้วแต่ อาจารย์จะจุดเทียนทั้งหมดนี้ให้กับเราคนเดียว เพื่อทำการบอกกล่าว เจ้ากรรมนายเวร ขอถอนเอาสิ่งที่เป็นความผิด นะความพลาดความไม่ดีไม่งามขอทุเลาเอากรรมที่เราเคยมีให้มาลายหายไป อย่างน้อยลดลงก็ยังดีแล้วนับจากที่ อาจารย์สวดจุดเทียนในฐานอาจารย์จะส่งเป็นคลิปวิดีโอให้เรานะ ว่ามีการจุดเทียนนี้นะในชื่อสกุลของเรา นะ จะจุดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ท่านเนี่ยเป็นพยานและอวยพรให้เราด้วย ให้ไปบอกกล่าวทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินหมดทุกอย่างเลยว่าคนคนนี้ชื่อสกุลนี้วันเกิดนี้เนี่ย ขอถอนนะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายออกไปขอให้ชีวิตจากนี้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จนะมีแต่โอกาสที่ดีมีแต่ความรู้สึกที่ดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ รู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย เพราะว่ากรรม เพราะว่าสิ่งที่ติดค้างอยู่ในชีวิตนะมันได้มาลายหายไปแล้ว ทั้งนั้นเฉพาะคนที่ตั้งใจจริงนะ เฉพาะคนที่ตั้งใจจริงอาจารย์จะทำให้เป็นรายบุคคล ก็หวังว่า คนที่เกิดวันเสาร์ จะได้รับรู้จะได้รับฟัง จะได้ลองเอาแง่คิดที่อาจารย์ให้ไปปรับไปเปลี่ยนด้วยตนเองทำด้วยตนเองก่อนในชีวิตเนี้ย เราจะต้องทำทุกๆวันนั่นแหละ มันดูแลคน มันเปิดโลกทัศน์ให้มันมีแง่บวก แล้วก็มันให้มีน้ำใจ ผ่อนคลาย ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคิดว่า อยากจะทำให้มันหมดให้ล้างให้หมดเลยของเก่าๆก็ให้แจ้งอาจารย์ นะหลังไมค์นะเป็นรายบุคคลอาจารย์จะดูแลให้เป็นกรณีเฉพาะทั้งตัวเราแล้วก็ครอบครัวเราขอให้วันเสาร์มี